วันนี้เราจะพานักกีฬาทีมชาติไทยนะครับวอลเลย์บอลไปเซอร์ไพรส์น้องๆโรงเรียนกีฬานะครับ
โอ้โห ฮัลโหล ฮัลโหล
Hi
ก็คือตอนนี้น้องๆแบบใครวะจะมาน้องพี่คือใครวะพร้อมไหมชมพู่พร้อมไหมอ่ะ
พร้อมค่ะพร้อม
พร้อมเลยเนาะ
ใช่พร้อมแล้วนักวอลเลย์
ยืนดูเฉยๆแล้วก็ดูพี่เขา
ได้ค่ะ
วันนี้ผมมากับเทรนเนอร์มืออาชีพนะครับสำหรับใครที่ต้องการทำให้กล้ามโตนะ <laughs> ต้อนรับพี่เด่นนะครับผม
ครับผม สวัสดีครับวันนี้เราจะพานักกีฬาทีมชาติไทยไปเซอร์ไพรส์น้องๆโรงเรียนกีฬานะครับ
คือใครครับนักกีฬาวอลเลย์บอล ทีมชาติไทยเนี่ย
คือน้องชมพู่ พรพรรณนะฮะ
น้องชมพู่ พรพรรณมีความสามารถที่
โดดเด่นมาก
โดดเด่นมากนะครับแล้วก็วันนี้เราจะพาทุกคนนะครับชาวจังหวัดนครพนมแล้วก็ทุกคนที่ชื่นชอบเรื่องของกีฬานะฮะไปติดตามดู
ใช่ครับ
reaction ของเด็กๆนะครับโรงเรียนกีฬามีปฏิกิริยายังไง
เมื่อเจอน้องเขาเนาะ
นะครับเมื่อเจอน้องเขา
ใช่เราอยากเราอยากสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆเราอยากให้เด็กกลุ่มนี้มีโอกาสได้เติบโตเป็นนักกีฬาทีมชาติไทยรุ่นต่อไป
โอ้โห ฟังแล้วขนลุกเลยพี่
โอ้โหต้องจัดซะหน่อย
แต่ก่อนอื่นนะฮะเราก็ต้องนะฮะไปเจอกับน้องชมพู่กันก่อนแล้วกันนะครับผม
สวัสดีค่ะ ก็มีแผนไปเซอร์ไพรส์น้องๆนะคะ ว่าความรู้สึกยังไง แล้วก็ reaction ยังไง แล้วก็จะไปสร้างแรงบันดาลใจให้น้องๆโรงเรียนกีฬาจังหวัดนครพนมกันค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ปตทนะครับกำลังเดินทางไปที่โรงเรียนกีฬานะครับผมใหม่ด้วยโอ้โห
สภาพ สภาพ รกไปหน่อยนะครับ วอลเลย์บอลวอร์มกันอยู่เล
วอร์มอยู่เลย
ย เหยื่อของเรานะครับเหยื่อของเรา
เฮ้ย
วันนี้เหยื่อของเรากำลังไม่รู้เรื่องเลย
จะเดินเข้าไปสัมภาษณ์น้องๆกันก่อนนะฮะว่าเป็นยังไงกันบ้างก่อนที่จะให้น้องชมพู่นะฮะลงไปนะฮะ อาจารย์ชื่ออะไรครับผม
อ่าครูโอครับสหพันธ์บริจันทร์
สวัสดีครับครูโดมครับวิภูสิทธิ์บุตรเวชครับ
สวัสดีครับอ๋อเหรอครับ
โอ้ยพี่เอาแล้วเอาแล้วพอแล้วพอแล้วแนะนำ
อยากมีส่วนร่วมนะฮะ
ขออนุญาตครูโอนะขอสอบถามน้องๆหน่อยครับว่าน้องๆชื่นชอบใครที่เป็นไอดอลบ้างนะฮะ
ครับผมครับได้
โอเคครับไปพี่ลุย
สวัสดีค่ะ
ครับ
หนูชื่อนางสาวเล่นทิชาคำสงวนค่ะ ชื่อเล่นชื่อว่าเฟิร์นค่ะ
อ่ะเฟิร์สอ่ะน้องเฟิร์สไม่ใช่อ๋อน้องเฟิร์นนะฮะทำไมถึงน้องเฟิร์นถึงได้มาชอบกีฬาวอลเลย์บอล
เฟิร์นค่ะ มันเป็นกีฬาที่มีความท้าทายแล้วก็ ใช้แรง
ใช้แรงเยอะนะอ่ะมีนักกีฬาไอดอลของเราทีมชาติไทยตาที่เป็นคนนครพนมจริงๆของเราไหม
ไอดอลไอดอล
พี่ชมพู่ พรพรรณค่ะ
หรอ
อ๋อชมพู่ พรพรรณมือเซตใช่ไหม
อ๋อ
ค่ะ
เขาเขาเขาสู้หนูได้ไหม
ก็ต้องลองค่ะ
วันนี้วันนี้พี่สองคนนะครับจะมาดูพวกเราซ้อมนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างเอาแบบเต็มที่นะวันนี้เรามาเป็นแมวมองกันเออ
ดูว่าน้องๆจะมีแววไปถึงระดับประเทศหรือเปล่า
เออ แววอยู่ที่ โอ้ นี่
พอดีพี่เด่นเอาน้องสาวมาด้วยอ่ะ ให้ให้น้องสาวพี่เด่นเล่นด้วยคนได้ไหมสอนเขาหน่อยได้ไหมเขายังไม่เป็นอ่ะเดี๋ยวพี่เด่นไปบอกน้องสาวพี่เด่นให้มานะ
ฮัลโหล ฮัลโหล ก็คือตอนนี้น้องๆแบบใครวะจะมาน้องพี่คือใครวะเราพร้อมไหมชมพู่พร้อมไหมอ่ะ
พร้อมค่ะพร้อม
พร้อมเลยเนาะ
ใช่พร้อมละไปกัน
โอเคไปกัน
ไปกัน ตรงนี้ปะ
อ่ะฮะ โอ้ ไปเรียนรู้กับน้องๆหน่อยไปเรียนรู้ไปเรียนรู้เดี๋ยวพี่จะให้น้องเขาสอนให้
โอ้จริงเหรอแล้วหนูจะเล่นแล้วหนูจะเล่นเป็นไหมเนี่ย
ใช่เดี๋ยวพี่จะ อ่ะฮะ เดี๋ยวพี่จะให้น้องเขาสอนให้ปะ
น้องสาวพี่เด่นเล่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่เดี๋ยวน้อง
อ่ะเดี๋ยวฮะเดี๋ยวจะให้
ช่วยสอนหน่อยได้ไหม
ตื่นเต้นจังเลยอ่ะ รบกวนสอนด้วยนะคะสอนน้องเหมียวด้วยนะคะ
เออ
พี่อะไรนะคะ
พอล่าพี่พอล่า
โอ้ยพี่พอล่าค่ะ โอ้ยพี่พอล่าค่ะ สอนน้องเหมียวหน่อยนะคะ
อ่าฮะ
พูดอะไรไม่ออกอะตัวแข็งจื้อเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวให้พอล่าโชว์สักลูกสองลูกเป็นตัวอย่างเฉยแล้วก็ดูพี่เขา
จะได้ เป็นตัวอย่าง ได้ค่ะ
อ๋อโอเค
รบกวนด้วยนะคะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
โอเค เป็นไงเป็นไง ถ่ายตรงนู้นสิ
พอลล่าเธอเซฟดีเกินไปแล้วนะ
นี่อ่าเป็นไงบ้าง
น้องเหมียวทำไม่ได้อะ
น้องเหมียวจะทำได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ไม่มั่นใจแล้ว
ไม่มั่นใจเลย
พอลล่าทำดีเกินอะ
พี่พอล่าทำดีเกินไป
ใจเต้นมากทุกคน
ตื่นเต้น
ตรงนี้ใส่เอฟเฟกต์ด้วยนะตึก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  ก็กราบสวัสดี ท่านผอด้วยนะคะแล้วก็โค้ชนะคะแล้วก็สตาฟด้วยแล้วก็น้องๆทุกคนนะคะ
อื่นก็อื่นนะครับอันนี้รู้ไหมครับว่าคือใครครับ
ค่ะ
อันนี้คือใครครับ
อ้าวไม่ใช่พี่เด่นเหรอเมื่อกี้ยังคุยกันแบบแบบ
สวัสดีค่ะชมพู่ พรพรรณ เกิดปราชญ์ค่ะนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยค่ะตำแหน่งตัวเซตค่ะหรือเซตเตอร์นั่นเองคือจะบอกว่าพี่ผู้น่ะเป็นรุ่นพี่โรงเรียนกีฬารู้ใช่ไหมคะ รู้หรือเปล่า รุ่นที่หกของโรงเรียนกีฬาจังหวัดอ่างทอง
เดี๋ยวเราจะให้น้องชมพู่ได้ซ้อมกับน้องๆนะครับ โอ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เมื่อกี้เรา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 ต้องซูมด้านนี้ครับเมื่อกี้
ยังไงยังไง
ยอดมะม่วง
ยังไง
ตกไปสามใบ
เมาเทรนเนอร์บอกเขาแล้วว่าคุณ train เราแบบนี้เราจะเซตไปดาวอังคาร
มันกลายมันกลายเป็นความผิดเทรนเนอร์ได้ไง
เทรนเนอร์เทรนเนอร์เทรนเนอร์
ผมว่ามือมือจะยังไม่ชินนะครับเพราะว่ากล้ามเนื้อพี่พี่ผู้เขากำลังสร้างกล้ามเนื้ออยู่ อันนี้คือเรื่องจริงพอเขาสร้างกล้ามเนื้อเยอะปุ๊บการเซตนิ้วของเขาเนี่ยมันจะค่อนข้างจะลำบากหน่อย
ขอขอโอกาสให้น้องเหมียวหน่อย เยี่ยม เอ้ย หัว มีความรู้สึกยังไงครับ
ตื่นเต้นค่ะเก่งค่ะตื่นเต้นค่ะดีใจตื่นเต้นค่ะพี่เขาเสร็จดีมาก
เซตดีมากเลยเนาะ
เป๊ะมากค่ะ
เหมือนทีมชาติเลยเนาะ
ตื่นเต้นค่ะขาสั่นมาก
พี่เขาเซตดีไหม
ดีมากเลยค่ะ
เหมือนทีมชาติไหม
เป๊ะเลยค่ะเป๊ะเลยค่ะ เป๊ะเลยค่ะตื่นเต้นค่ะคล้ายๆ
คล้ายคล้ายๆเนาะฝีมือก็งั้นๆแล้วเนาะ
ตื่นเต้นมากค่ะที่เจอพี่เขาไม่เคยได้แบบเล่นแบบเป็นกันเองอย่างนี้
อ่าฮะ
สั่นไปหมด
สั่นไปหมดเลยนะคะเด็กเด็กผมเล่นดีไหม
ต้องฝึกอีกนิดนึงนะครับ
ต้องฝึกอีกนิดนึงเนาะ
ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณน้องชมพู่ พรพรรณ เกิดปราชญ์ครับที่ได้เสียสละเวลามาสร้างแรงบันดาลใจให้น้องๆนักเรียนโรงเรียนกีฬาจังหวัดนครพนม ซึ่งโรงเรียนกีฬาจังหวัดนครพนมของเราก็เปิดวอลเลย์บอลหญิงด้วยอย่างอย่างน้อยๆนี่ได้สัมผัสกับนักกีฬาทีมชาติ ซึ่งเป็นนักกีฬาที่อยู่ในดวงใจของของน้องๆทุกคนอยู่แล้วนะครับก็ต้องขอขอบคุณน้องชมพู่มากๆครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
รูปจำลองครับไปติดที่รถก็ได้หรือว่าบูชาหิ้งพระก็ได้นะครับนะครับ เดี๋ยวจะให้ถ่ายสองภาพถ่ายภาพด้านหน้าติดตราของโรงเรียนกับตราอบจนะครับ
โอเคครับหนึ่ง สอง
โอเคครับตอนนี้คือกำลังถ่ายรูปกันอยู่นะครับน้องๆก็ดีใจกันมากเลยนะที่พี่ชมพู่มาให้แรงบันดาลใจในวันนี้นะครับ
โอ้เดี๋ยวพี่สิแพนไปเดี๋ยวพี่สิแพนไปหนึ่งสองสาม เลยอุ้ยตื่นเต้นนะว่าไปตื่นเต้นจนเก่งอ่ะเอออะไรแบบนี้แล้วก็ไม่ได้ออกกิจกรรมแบบนี้ค่ะภาคสนามมานานแล้วก็เลยรู้สึกว่าตื่นเต้นประมาณนิดนึงแต่ว่าน้องๆที่โรงเรียนก็น่ารักค่ะก็รู้สึกดีมากส่วนตัวรู้สึกดีมากรู้สึกดีใจมากๆที่ที่น้องๆอ่ะให้ความสนใจเราแล้วก็ชื่นชมแล้วก็ติดตามเราด้วยด้วยส่วนตัวอะไร
มีความรู้สึกก็ดีใจมากในชีวิต ที่ลูกสาวเกิดมา ได้เป็นนักกีฬาทีมชาติไทย แล้วก็ดีใจ ที่ สามารถ ที่ทำหน้าที่ ตรงนี้ อดทนอดกลั้น มาตลอดเวลา
ครับ
เพราะฉะนั้นผมก็ขอขอบคุณ พี่น้องและสื่อมวลชนต่างๆ ให้การสนับสนุน ขอขอบคุณครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพจ
นครพนม
ที่รักครับ
กดไลค์และกดแชร์ด้วยนะคะ แชร์ไปเลยคอมเมนต์มาด้วยว่ารู้สึกยังไงและมีอยากให้ให้เราหรือให้ทางทีม เพจเนี่ยทำอะไรบ้าง
บ๊ายบาย